นะคะ สวัสดีทุกท่าน วันนี้มีเดือด เดือด อันมีคนออกมาตอบโต้อย่างสาสมนะคะ พูดแบบหน้าหงายเลยแหละมั้ง พูดถึงเรื่องอะไร อ้วนไปไสมา อ้วนก็อยู่นี่ละ เมื่อวานนี้ก็ไปเฝ้าอันแม่ผัว ค่ะ คุณจันดีสวัสดีค่ะ ฝนไม่ตกค่ะ คุณสมบัติ ที่กกอกนี้แดด 3 วันนี้แล้วค่ะ พี่ข่าวมีข่าวอะไรบ้าง พี่เฟียสสวัสดีค่ะ นะคะ รู้สึกว่าจะมีคนออกมาตอบ ออกมาขานใส่นะแม่ เออ นะ ออกมาขานใส่ว่าจังใดล่ะ เขาบ่แม่นผู้รู้กฎหมายดอกจ้านะคะ คุณสำรวยสวัสดีค่ะ เขาไม่ใช่คนผู้รู้กฎหมายนะ แต่ว่าเขาก็เรียนรู้จากประสบการณ์เนาะ จากประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ก็เลยพอจะมีความรู้บ้าง เขาไม่ได้มาอวดอ้างว่าเขาเป็นผู้รู้กฎหมายหรือผู้ เขาเรียกว่าอย่างวะ อันว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แต่ว่าอันคนเราอ่ะ ถ้าเจอกับตัวเองแล้วเป็นประสบการณ์อ่ะ มันก็สิรู้บางเรื่องนะ ถ้าไม่เจอกับตัวเองจะไม่รู้เนาะ เออ อันนี้คือเขาอาจจะผ่านประสบการณ์มาในเรื่องของอันป่าสงวน ในเรื่องของอุทยาน ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่าง มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่เราอยู่กับมันใช่ไหม เขาก็รู้เรื่อง แล้วเขามาพูดถึงเรื่องสวนยางน้อยใช่ไหม ว่า เออ ไอสิ่งที่มีคนไปร้องเรียนน่ะ จริงอยู่ มันเจอการกระทำความผิดจริง แต่มันหาคนกระทำน่ะไม่ได้ แต่อีกคนที่ไปร้องเรียนอ่ะ อีกคนที่ไปร้องเรียนอ่ะ มาพูดอยู่แพร่มแพร่มแพร่มว่าจะดำเนินการกับคนคนนี้ได้อย่างเงี้ย พี่ดวงแขสวัสดีค่ะ นะ มาเว้าอยู่ว่าบ่รอดแน่ จังใดก็อันถูกดำเนินคดีจังใดก็บ่รอด นะ แล้วมาพูดดูถูกดูแคลน ดูถูกดูแคลนใคร ดูถูกดูแคลนพลเมืองดีอีกฝ่ายหนึ่ง ที่ร้องเรียนแปลงสอง ว่าร้องเรียนมา 7-8 เดือนแล้วไม่เห็นมีอะไรคืบหน้า เพิ่นว่า <laughs> นะ พูดอยู่นั่นแหละว่าเจ้าหน้าที่จะลงจะนู่นจะนี่จะนั่น เห็นลงไปครั้งหนึ่งแล้วไม่เห็นมีอะไรคืบหน้า เพิ่นว่าเด้ เพิ่นมาเว้าใส่เขา เจ้าของเด้คืบไปฮอดไสแล้ว ถามก่อน เออ นะ ถึงมีการแจ้งความดำเนินคดี แต่ยังหาผู้กระทำผิดไม่ได้ มันกะซ้ำหยังล่ะ มันกะซ้ำว่ายังบ่คืบ จ้า มันก็เท่ากับว่ายังไม่คืบหน้าเหมือนกัน ใช่ไหม ค่ะ คนหมดใจค่ะ ผู้รู้ผู้ล้ม ผู้หัวเหลื่อม <laughs> นะ แล้วว่าแต่ว่าได้ยินข่าวแว่วมานะ ป้าน้อยวันนี้นะคะ ได้ยินแว่วมาว่าเร็วๆนี้นะ เออ เร็วๆนี้น่ะ จะมีระเบิดเวลา <laughs> เออ เร็วๆนี้จะมีระเบิดเวลาจะมีการมาของผู้หลักผู้ใหญ่นะ เออ สวนยางน้อยหลักฐานบ่ชัดติ สวนยางน้อยน่ะเขามีการแจ้งความดำเนินคดีเกี่ยวกับการมีตอไม้ที่โดนตัดนะคะ พี่เฟียสเขาไม่ได้เขาเรียกอะไรนะเขาแจ้งความในเรื่องตัดต้นไม้ ทีนี้น่ะ มันไม่มีหลักฐานว่าเป็นใครตัด แต่เพียงแค่เห็นว่าหลักฐานมันมีการกระทำผิดจริง หมายถึงว่ามัน <coughs> เจอต้นไม้ที่โดนตัดจริงในสวนยางน้อยใช่ไหมแต่ทีเนี้ยมันสืบไม่ได้ว่าใครทำทีนี้มันก็จะมีใครมีพลเมืองดีที่อยากจะไปเป็นพยานว่าบักไหลนี่เป็นคนทำแต่ถ้าสมมุติว่าพอลลี่เป็นบักไหลนะ <coughs> หลักฐานอะไรที่มาเป็นพยานมึงมีหลักฐานไหมมีภาพไหมมีวิดีโอไหมใช่ไหมแล้วคนที่ไปเป็นพยานอะเป็นใครคือใครเห็นกูตัดตอนไหนแม่นบ่ล่ะนี่คือมันไม่มีหลักฐานไม่มีพยานมัดไงแต่เจอการกระทำความผิดจริงหมายถึงว่าเจอตอไม้ที่ถูกตัดนะจริงมันก็เลยมีการมันก็เลยเป็นคดีค่ะแต่ผู้กระทำความผิดมันบ่เห็นในบัดนี้แล้วบักไหลมันไม่ได้เป็นคนที่ถือครองในที่ดินชื่อนะมันเป็นอีกคนนึงถ้าสมมติร้องเรียนไปแล้วไม่เจอคนกระทำความผิดคนซวยคือใครคือเจ้าของผู้ถือครองค่ะเออยายโกเป็นคนถือครองที่ดินตรงนั้นมาถ้ามันจะซวยมันก็จะซวยไปคนที่เข้าทำประโยชน์ที่ได้สิทธิ์ถือครองตรงที่ดินตรงนั้นอันคนเก่าใช่ไหมเออนั่นแหละมันคือความหมาย <coughs> ก็สิไปเอาพิษบักไหล <coughs> นะมันยากอยู่นะถ้ามีหลักฐานก็เอาไปเออใช่ <laughs> ไหลเอาเครื่องตัดหญ้าตัดต้นไม้นะฮะตัดได้บ่ <laughs> ไปเฮ็ดได้เบิ่งแน่ต้นไม้บ่ได้น้อยนั่นจ๊ะห้าวขานี่ล่ะต้นไม้ไม่ได้เล็กนะจะเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดต้นไม้เป็นบ้าบ่ผู้ใดพาเฮ็ด <laughs> นะฮะเออแต่ในเรื่องของถ้าจะมาไหมถ้าจะอ่านพูดถึงในเรื่องของการเข้าไปตัดหญ้านะมันไม่ได้มีความผิดนะคือหญ้ามันเป็นวัชพืชเหมือนมีใครบางคนจะแก้ตัวว่าตัวเองเข้าไปกำจัดวัชพืชมันก็ไม่ได้ผิดเด้ เออ คือจั่งเอาควายเข้าไปเลี้ยงกะบ่ได้ผิดใด เออ ในป่า ในเขตป่าสงวนนะ เออ หมายถึงเราไม่ได้ตัดต้นไม้เนาะ เออ มันเก่งค่ะ มันตัดได้เนาะ นั่นแหละ เอาหลักฐานอีหยัง แค่เห็นคลิปมันไปตัดหญ้า แล้วมีการล้มของต้นไม้ใหญ่ ผัดไปสิไปตู้ว่ามันเฮ็ดบ่ได้เด้อ เออ ถ้าเป็นเฮาฟ้องกลับอีหลีเด้ นะ แล้วอีหยวกก็มาบอกว่า อย่ามาพูดนะว่าจะฟ้องกลับคนนู้นคนนี้ ถ้าเรื่องมันยังไม่ได้เป็นคดงคดี เอา ฟ้องกลับได้ค่ะ เออ คือคุณเอามานำเสนอในโซเชียลค่ะ นั่นเป็นการหมิ่นประมาทดู นะ ถึงเรื่องไม่เป็นคดงคดี หรือว่ายังไม่ได้แจ้งความไม่ได้อะไร แต่ถ้าเอามานำเสนอ เอามาพูดในโซเชียล ก็ถือว่าเป็นการนำเสนอ เขาเรียกว่าหยัง นำข้อมูลเข้าสู่ระบบคอม กับฟ้องได้จ้า เออ เรื่องมันยังไม่ได้ถึงไหนแล้วมึงจะมาประกาศว่ามึงจะฟ้องกับพี่พวกมึงเด็กคะ นะ เล่านิทานนะจ๊ะ เออ เอาเรามาประจาน แม่น เอาเรามาประจานฟ้องได้ แต่อีหยวกมันมาว่า มาสอนความน้องเพิ่นน่ะแหม เออ อีหยวกมาสอนน้องมันว่า ฟ้องกลับไม่ได้หรอก เพราะว่าเรื่องมันยังไม่ได้ทำอะไร ยังไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เพิ่นว่าได้ เออ ฟ้องได้ค่ะ ก็มาบอกอยู่แวะแวะแวะอยู่ในโซเชียลนั่นนะ เออ นะ ไปตู้ใส่มัน ไปกล่าวหาใส่มัน นะ ใช่ไหม คุณวิมพาสวัสดีค่ะ คุณจายาสวัสดีนะคะ ปะ เอาอันมาพูดว่ามันเป็นผู้กระทำความผิด และการที่ร้องเรียนได้ระบุชื่อไปด้วยซ้ำ นั่นคือการกล่าวหานะ ไม่ใช่ร้องเรียนให้ตรวจสอบนะ มันกล่าวหาไปเลยว่า ชื่อนี้ ชื่อนี้เลยได เออ การร้องเรียนน่ะ ค่ะ